PharmaFac Academic Center, a total solution for better life.
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเรื่องหลักการสำคัญเบื้องหลังการออกแบบเครื่องปฏิกรณ์ชีวภาพ หรือที่เรียกกันว่า bioreactor นะครับ ซึ่งนี่ถือเป็นหัวใจสำคัญเลยของการผลิตยาชีววัตถุ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากเนื้อหาเชิงลึก ในหัวข้อหลักการออกแบบเครื่องปฏิกรณ์ชีวภาพครับ โดยเฉพาะในโมดูลที่ สอง เป้าหมายของเราวันนี้ก็คืออยากจะทำความเข้าใจว่าเอิ่มเครื่องปฏิกรณ์ชีวภาพเนี่ยมีประเภทหลักๆ อะไรบ้าง วัสดุที่ใช้สร้างเป็นยังไง แล้วก็ระบบสำคัญสำคัญที่ทำให้มันทำงานได้ดี แล้วก็ปลอดภัยด้วยครับ เหมือนเรามาถอดรหัสเทคโนโลยีการผลิตยากันเลย
ใช่เลยค่ะ การเข้าใจพื้นฐานตรงนี้ เออสำคัญมากนะคะสำหรับการประเมินเทคโนโลยี แล้วก็การเลือกเครื่องปฏิกรณ์ที่เหมาะสมเนี่ยก็เป็นจุดเริ่มต้นสำคัญของความสำเร็จในการผลิตยาเลยค่ะ
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ประเภทที่น่าจะคุ้นเคยกันมากที่สุดก่อนเลย Stirred Tank Bioreactor หรือที่เราเรียกง่ายๆว่าแบบถังกวน ลักษณะเด่นๆ ก็คือเป็นถังทรงกระบอก แล้วก็มีใบพัดกวนอยู่ข้างในใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ หัวใจหลักคือการกวนเพื่อให้เกิดการผสมที่ดีเยี่ยม แล้วก็ช่วยเรื่องการถ่ายเทออกซิเจน การควบคุมอุณหภูมิให้สม่ำเสมอ ทั่วทั้งถังค่ะ
ครับผม
ข้อดีของมันก็คือ มีความยืดหยุ่นสูง ขยายขนาดการผลิตได้ค่อนข้างง่าย แล้วก็เป็นเทคโนโลยีที่เอ่อเรียกว่าเป็นที่ยอมรับกันอย่างกว้างขวางมานานแล้วค่ะ
ฟังดูดีเลยครับ
แต่ว่านะคะจุดแข็งเรื่องการกวนเนี่ย บางทีมันก็เป็นจุดที่ต้องพิจารณาเหมือนกัน คือแรงเฉือนหรือ shear stress ที่เกิดจากการกวนอาจจะแรงเกินไปสำหรับเซลล์บางชนิดที่บอบบางมาก
อ๋อ อย่างเช่นพวกเซลล์สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมหรือ ซี เอช โอ cells ที่ใช้ผลิตแอนติบอดีที่เคยได้ยินบ่อยๆล่ะครับ
ๆ ใช่เลยค่ะ เซลล์พวกนั้นจะไวต่อแรงเฉือนมากกว่า อย่างอีโคไลที่ใช้ผลิตอินซูลินอาจจะทนได้ดีกว่า มันก็เป็นโจทย์ที่ต้องหาจุดสมดุล แล้วก็เอ่ออีกอย่างคือมันใช้พลังงานในการกวนค่อนข้างสูงด้วยค่ะ
เข้าใจครับ ฟังดูเหมือนดาบสองคมนิด ๆ เหมือนกัน แล้วมีแบบอื่นไหมครับที่ออกแบบมาเพื่อแก้ปัญหาเรื่องแรงเฉือนนี้
มีค่ะ ก็นำมาสู่ประเภทที่ สอง คือ Airlift Bioreactor หรือแบบอากาศยกค่ะ ตัวนี้จะต่างออกไปเลยคือไม่มีใบกวน
อ้าวแล้วมันผสมกันได้ยังไงครับ ถ้าไม่มีใบกวน
เขาจะใช้หลักการฉีดฟองอากาศเข้าไปที่ส่วนล่างของถังค่ะ ฟองอากาศที่ลอยขึ้นก็จะพาของเหลวไหลเวียนขึ้นไปด้วย เกิดเป็นการหมุนเวียนตามธรรมชาติภายในถังค่ะ
อ๋อ ใช้ลมดันแทนใบพัดสินะครับ แบบนี้แรงเฉือนก็น่าจะต่ำลงมาก เหมาะกับเซลล์บอบบางที่ว่า
ถูกต้องค่ะ แรงเฉือนต่ำกว่าแบบถังกวนเยอะเลย แล้วก็ประหยัดพลังงานกว่าด้วยค่ะ เพราะไม่ต้องมีมอเตอร์มาหมุนใบพัด
แต่ก็คงมีข้อจำกัดเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ข้อจำกัดหลักๆ ก็คือเรื่องประสิทธิภาพการผสมกับการถ่ายเทออกซิเจน ซึ่งอาจจะ อ่าไม่ดีเท่าแบบถังกวน โดยเฉพาะในสเกลใหญ่ ๆ หรือว่าในการเพาะเลี้ยงเซลล์ที่ต้องการออกซิเจนสูงมากๆค่ะ
ครับผม แล้วก็มีอีกแบบที่ช่วงหลังๆ นี้ผมเห็นพูดถึงกันเยอะมากเลย คือแบบใช้ครั้งเดียวทิ้ง Single Use Bioreactor หรือ เอส ยู บี อันนี้แนวคิดมันเป็นยังไงครับ
ก็คือเขาจะใช้ถุงพลาสติกที่ผลิตขึ้นมาโดยเฉพาะ เป็นเกรดการแพทย์ปลอดเชื้อ มาทำหน้าที่เป็นตัวถังปฏิกรณ์เลย
ใช้ถุงพลาสติกแทนถังสแตนเลสไปเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ พอใช้งานเสร็จหนึ่งรอบการผลิต ก็แค่ถอดถุงนั้นทิ้งไปแล้วก็เอาถุงใหม่มาใส่สำหรับรอบต่อไปได้เลย ไม่ต้องเสียเวลาไปกับกระบวนการล้างทำความสะอาดหรือซิปซิปที่ซับซ้อนเหมือนถังแบบเดิมๆค่ะ
โห ฟังดูสะดวกมากเลยนะครับ ลดความเสี่ยงเรื่องการปนเปื้อนข้ามล็อตเนี่ย cross contamination ไปได้เยอะเลย แล้วก็ลดเวลาลดค่าใช้จ่ายเรื่องล้างเรื่องฆ่าเชื้อไปได้มาก
ถูกต้องค่ะ นั่นคือข้อดีหลักๆ เลยทำให้เริ่มการผลิตรอบใหม่ได้เร็วขึ้น มีความยืดหยุ่นสูงมาก
แต่พอพูดว่าเป็นพลาสติกใช้แล้วทิ้ง มันก็อดคิดถึงเรื่องขยะไม่ได้นะครับ ปริมาณขยะพลาสติกน่าจะเพิ่มขึ้นเยอะเลย ตรงนี้เป็นประเด็นใหญ่ไหมครับ
เป็นประเด็นสำคัญเลยค่ะ นี่คือความท้าทายที่มาพร้อมกับความสะดวกสบาย ข้อดีเรื่องความเร็ว ลดความเสี่ยงมันชัดเจนมาก แต่ข้อเสียก็มี อย่างแรกคือข้อจำกัดเรื่องขนาด ที่ปัจจุบัน เอส ยู บี ส่วนใหญ่ยังทำขนาดใหญ่มากๆ สู้ถังสแตนเลสแบบดั้งเดิมไม่ได้
ครับ
อีกเรื่องที่สำคัญมากในทางเภสัชกรรมก็คือสารที่อาจจะชละลายออกมาจากตัวพลาสติก ที่เรียกว่า extractables and leachables หรือ อี แอนด์ แอล ค่ะ
อ๋อ อี แอนด์ แอล นี่เคยได้ยินอยู่ครับ มันอาจจะปนเปื้อนในยาได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ต้องมีการศึกษาและควบคุมอย่างเข้มงวดมาก ๆ เพื่อให้มั่นใจว่าไม่มีสารอันตรายปนเปื้อนไปกับยา ซึ่งกระทบต่อความปลอดภัยของผู้ป่วยโดยตรงค่ะ แล้วก็แน่นอนเรื่องขยะพลาสติกก็เป็นโจทย์ใหญ่ด้านสิ่งแวดล้อมที่อุตสาหกรรมกำลังพยายามหาทางจัดการอยู่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการรีไซเคิลหรือหาวัสดุทางเลือกอื่น ๆ ค่ะ
ครับผม มันคือการหาจุดสมดุลจริง ๆ นะครับ ระหว่างความสะดวกกับความท้าทายใหม่ ๆ ทีนี้พอเราได้ประเภทถังแล้ว ตัววัสดุที่ใช้สร้างถังเองก็สำคัญไม่แพ้กันเลยใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ วัสดุต้องเลือกอย่างดี ต้องทนทาน ไม่ทำปฏิกิริยาเคมีกับสารในถัง และที่สำคัญคือต้องทำความสะอาดง่าย ไม่เป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรค
ที่นิยมใช้กันมีอะไรบ้างครับ
หลักๆ ก็จะมี stainless steel ค่ะ โดยเฉพาะเกรด สามหนึ่งหก แอล ซึ่งทนการกัดกร่อนได้ดีเยี่ยม ทำความสะอาดง่าย เหมาะกับถังขนาดใหญ่ที่ใช้งานซ้ำๆ แต่ราคาก็จะสูงหน่อย
ครับ แล้วใน เอส ยู บี ล่ะครับ
ใน เอส ยู บี ก็จะเป็นฟิล์มพลาสติกหลายชั้น Multi Layer Plastic Films ที่ออกแบบมาเป็นพิเศษค่ะ ข้อดีคือเบา ยืดหยุ่น แต่ก็อย่างที่บอกไปคือต้องกังวลเรื่อง อี แอนด์ แอล และต้องมั่นใจในความแข็งแรงทนทาน ไม่ให้เกิดการรั่วซึมระหว่างใช้งาน
แล้วมีมาตรฐานอะไรควบคุมการออกแบบไหมครับ ให้มั่นใจว่ามันสะอาดปลอดภัยจริง
มีค่ะ อย่างมาตรฐาน เอ เอส เอ็ม อี บี พี อี Bioprocessing Equipment เนี่ยสำคัญมาก เป็นข้อกำหนดสากลเลยสำหรับการออกแบบและสร้างอุปกรณ์ในอุตสาหกรรมยาและชีวภาพค่ะ เขาจะกำหนดรายละเอียดเยอะมาก เช่น พื้นผิวสัมผัสต้องเรียบมากๆ รอยเชื่อมต้องเนียน ไม่มีซอกมุมหรือ dead leg ที่อาจจะเป็นที่สะสมของเชื้อหรือทำความสะอาดยากค่ะ
ๆ อ๋อ เข้าใจครับ พอมีถังที่ดีมีวัสดุที่เหมาะสมแล้ว อีกส่วนที่ขาดไม่ได้เลยก็คือระบบควบคุมใช่ไหมครับ เหมือนเป็นสมองกลของเครื่องปฏิกรณ์
ใช่เลยค่ะ การควบคุมสภาวะภายในถังให้คงที่ แม่นยำ ตลอดกระบวนการเพาะเลี้ยงเซลล์เนี่ยสำคัญอย่างยิ่งยวดเลยค่ะ เพราะเซลล์แต่ละชนิดก็มีสภาวะที่ชอบแตกต่างกันไป
มีพารามิเตอร์อะไรบ้างครับที่ต้องคุมเป็นพิเศษ
หลักๆที่สำคัญมากๆ ก็จะมีอุณหภูมิ ค่าความเป็นกรดด่างหรือ pH แล้วก็ปริมาณออกซิเจนที่ละลายในอาหารเลี้ยงเชื้อหรือ dissolved oxygen ดี โอ ค่ะ
ทำไมสามตัวนี้ถึงสำคัญเป็นพิเศษครับ
เพราะมันส่งผลโดยตรงต่อการเจริญเติบโตของเซลล์ แล้วก็การสร้างผลิตภัณฑ์ที่เราต้องการค่ะ อย่างอุณหภูมิถ้าสูงไปหรือต่ำไป เซลล์ก็อาจจะตายหรือไม่ทำงาน pH ก็เหมือนกันค่ะ มีผลต่อเอนไซม์แล้วการทำงานต่างๆ ส่วน ดี โอ หรือออกซิเจนก็จำเป็นสำหรับการหายใจของเซลล์ส่วนใหญ่ ถ้าขาดไปเซลล์ก็อยู่ไม่ได้ หรือถ้ามากไปก็อาจเป็นพิษได้เหมือนกัน
ครับ แล้วเราจะรู้ค่าพวกนี้แล้วก็ควบคุมมันได้ยังไงครับ
เราก็ต้องมีเซ็นเซอร์ค่ะ เช่น pH sensor ดี โอ sensor temperature sensor ติดตั้งไว้ในถังเพื่อวัดค่าเหล่านี้แบบ real time แล้วข้อมูลก็จะถูกส่งไปยังระบบควบคุมอัตโนมัติ ที่มักจะใช้ พี แอล ซี Programmable Logic Controller ซึ่งเป็นเหมือนคอมพิวเตอร์อุตสาหกรรม คอยสั่งการให้อุปกรณ์ต่างๆทำงานค่ะ
เช่น สั่งให้ระบบทำความร้อนทำงาน หรือสั่งให้ปั๊มจ่ายกรดจ่ายด่าง เพื่อปรับ pH อะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ หรือสั่งให้เพิ่มการจ่ายอากาศหรือออกซิเจน เพื่อควบคุมระดับ ดี โอ ให้อยู่ในช่วงที่ต้องการตลอดเวลาค่ะ
ครับผม และสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด เรื่องที่สำคัญที่สุดเลยสำหรับการผลิตยาก็คือความปลอดเชื้อ
อันนี้คือหัวใจเลยค่ะ ขาดไม่ได้เด็ดขาด ทุกชิ้นส่วนของเครื่องปฏิกรณ์ที่สัมผัสกับผลิตภัณฑ์ ต้องออกแบบตามหลัก Hygienic Design หรือการออกแบบที่ถูกสุขลักษณะอย่างเคร่งครัดค่ะ พื้นผิวต้องเรียบอย่างที่บอกไป ไม่มีจุดอับทำความสะอาดง่าย
ครับ
และสำหรับถังแบบใช้ซ้ำที่เป็น sandless ก็ต้องมีระบบที่เชื่อถือได้สำหรับการทำความสะอาดและฆ่าเชื้อค่ะ นั่นก็คือระบบ ซี ไอ พี หรือ Clean in Place
ที่ว่าล้างโดยไม่ต้องถอดชิ้นส่วน
ใช่ค่ะ เป็นการล้างด้วยสารเคมีตามขั้นตอนที่กำหนดไว้ แล้วก็ตามด้วยระบบ เอส ไอ พี หรือ sterilization in place ซึ่งส่วนใหญ่ก็คือการฆ่าเชื้อด้วยไอน้ำร้อน ภายใต้ความดันค่ะ ทั้งหมดนี้มักจะเป็นกระบวนการอัตโนมัติ เพื่อลดความผิดพลาดจากคน และรับประกันความปลอดเชื้อสูงสุดค่ะ
โห ฟังดูแล้วการออกแบบ bioreactor นี่มันละเอียดซับซ้อนต้องคิดเยอะจริง ๆ นะครับ ตั้งแต่การเลือกประเภท วัสดุ ระบบควบคุมต่างๆ แล้วก็ยังต้องมั่นใจเรื่องความสะอาดปลอดเชื้ออีก เพื่อให้สุดท้ายได้ยาที่มีคุณภาพปลอดภัย
ถูกต้องเลยค่ะ มันเป็นการผสมผสานศาสตร์หลายแขนง ทั้งวิศวกรรมเคมี ชีววิทยา จุลชีววิทยา แล้วก็ระบบอัตโนมัติค่ะ
ครับผม
แล้วก็เอิ่มอยากจะฝากประเด็นทิ้งท้ายไว้ให้คิดตามกันนิดนึงค่ะ คือการเปลี่ยนแปลงที่เราเห็นในอุตสาหกรรมตอนนี้ ที่มีการหันมาใช้เครื่องปฏิกรณ์แบบใช้ครั้งเดียวทิ้ง หรือ S U P S กันมากขึ้นเรื่อยๆ ควบคู่ไปกับแบบสแตนเลสเดิม
ครับ ที่คุยกันไปตอนต้น
ของเทคโนโลยีใหม่ แต่ก็ต้องแลกมากับความท้าทายใหม่ ๆ ด้วย
แน่นอนค่ะ อย่างเรื่อง อี เอ็น แอล ที่ต้องจัดการให้ดี หรือผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมจากขยะพลาสติกที่เพิ่มขึ้น นี่เป็นสิ่งที่น่าจับตามองมากค่ะ ว่าในอนาคตเนี่ย เทคโนโลยี Bioreactors จะพัฒนาไปในทิศทางไหน จะมีการผสมผสานข้อดีของทั้งสองแบบมากขึ้นไหม หรือจะมีนวัตกรรมใหม่ๆออกมา เพื่อตอบโจทย์ทั้งเรื่องประสิทธิภาพ ความปลอดภัย และความยั่งยืนได้ดียิ่งขึ้นไปอีกคะ